ไปดู mabel จะทำอะไรอยู่ในห้องเนี่ย เล่นอะไรอยู่ลูก เล่นอะไรคะ
เล่นไดโนเสาร์
เล่นไดโนเสาร์เหรอ
ไดโนเสาร์กำลังทำอะไรอยู่
ไดโนเสาร์กำลังทำอะไรอยู่ นั่นสิ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรล่ะ
ไม่เสียเลย
<laughs> ลมเย็น กีตาร์ไม่มีฐาน ติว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  โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดทีลาซอนฟามีเรนี่ดีกว่าไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก เอกเอกเอก <laughs> นี่พ่อมีลูกข่างด้วย เอาเป่าสิ เอกเอกเอก เอาพ่อเป่ามา ดังนี่ ไก่จิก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  จิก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  ไก่จิกจิกจิก อันนี้อะไร
ผัก
ผักอ๋อผัก อันนี้ล่ะ ผัก
ผัก
ผัก อันนี้ล่ะ
ข้าวโพด
เย้ข้าวโพด รู้ อันนี้ล่ะ
ข้าวโพด
อ๋อข้าวโพด อันนี้ล่ะ
กีตาร์
โอ้อันนี้ล่ะ
แม่เหมียว
โอ้ยอันนี้ล่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไก่ย่าง มีไก่ย่างไง
ไก่ย่างก็เหมือนกันนี่
อ๋ออันนี้ไก่เป็นตัวเลยลูก ปัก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 กระดาก นี่ ลูกข่าง เด็กยุค90จะเข้าใจ นี่ ปัน ปันไดโนเสาร์ ปันคอไดโนเสาร์ ตัดผัก ตัดผักเลย <laughs> เดี๋ยวโดนมือ นี่ไง ว้าว อุ้ยเสียงฟู่ฟู่ด้วย แรงมาก แรงมาก เร็วแรง หมด มีอะไรอีก มีอะไรเล่นอีกเรา ตัวต่อ ต่อกับอะไรอ่ะ มีอันเดียวเอง ต่ออันนี้ปึ้ง ซื้อมาเยอะมาก ตอนนี้เหลือเท่านี้ นี่ ตัวนี้ตัวอะไร
เดนเสา
เอ้ย
เดนเสา
อ๋อ ไดโนเสาร์ ตัวนี้ตัวอะไร
เครื่องบิน
เครื่องบิน ตัวนี้ตัวอะไร
มาฮอด
ม้าฮอตอ๋อ ม้าลาย ฮอส ม้าลาย zebra zebra ม้าลาย zebra
เสียชาพ่อมัน
หืม พ่อมัน เอ้ยนี่มันจะเสียบได้นะเนี่ย เออ มันจะได้เลยว่ะ เล็กไป อ่ะ พอมีเครื่องอัดเสียง อัดแล้วพูดตาม ฮัลโหล
Hello.
Thank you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 .
Okay.
Okay.
Thank you very much.
Thank you, Mr.
Huh?
Thank you, Mr.
<laughs> Thank you very much.
Thank you, Mr.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
สวัสดีค่ะ
How are you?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 
<laughs> Good morning.
Good morning.
แหม Good morning, teacher.
Good morning, teacher.
Please stand up.
Please stand up.
Sit down, please.
Please stand down, please.
Sit down, please.
Please stand down, please.
<laughs> Sit down.
Please down.
Sit down.
Please down.
Please.
Please.
<laughs> This is a book.
This is and good.
This is a book.
This is and
<laughs>
this is
This is a box.
This is and
A box.
a box.
This is a box.
This is a box.
อ๋อ box แปลว่ากล่อง
Box แต่ปะกล่อง
Box แปลว่ากล่อง เงียบ <laughs> box กล่อง
Box กล่อง
ชอบไหม
ทำไม
ดีไหม
ทำไม
เป็นยังไง
เป็นยังไง
<laughs> Hen แม่ไก่
Hen แม่ไก่
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ Zebra
Zebra
ม้าลาย
ม้าลาย
ตัวนี้ตัว
กระต่าย
อ๋อกระต่าย Rab
Bit
Rabbit นี่ พริกหยวก
หยวก
นี่ Frog
Frog
กบ
กบ
แน่
กบเปียก
ได้
พี่กบเปียก
Frog จิ้งจอก
Frog จิ้งจอก
คนละ frog กันนะ Frog กับ frog Raccoon
Raccoon
นี่ เก็บก่อน Cat
Cat
แมว
แมว
นี่ ฉันจะฝัน
สับเรื่องเลย
ร่วงเลย
เหมียว
เหมียวแมวเหมียว
ไอเมียใช้หมวก แล้วอีกข้างนึงไปไหนอ่ะอยู่นี่ไง
โอ้อยู่นี่ไง
เหมียว
ตัวนี้ ตัวอะไร
ปลาวาฬ
ปลาโลมา
ปลาโลมา
ปลาโลมาโลมา
เหมียวหายไปไหนอ่ะ
This is a car.
This is a car.
นี่ O'clock.
Okay.
Watch.
What?
Watch นาฬิกา This is a watch.
Which did I what?
This is a ball.
Fish did a bun.
This is a ball. This is a toy.
This did a toy.
Toy ของเล่น แมวน้ำ
แมวน้ำ
นี่แมวน้ำเขย่าได้ Chicken ลูกไก่
เก้น
Chicken ลูกไก่
ชิคเก้นลูกไก่
ลูกไก่ มีอะไรอีกหมดยัง ตัวการ์ตูน
เรือกระโดน
การ์ตูน การ์ตูน ตัวนี้
กระต่าย
แล็บ
แล้วปิด
แล็บบิดกระต่าย
เราปิดกระดาษของพ่อ
โอ้เหรอของพ่อเหรอ Fish
พิ
fish
พิ
fish
ฟิ
fish ปลา
ปลา
Fish ปลา Fish ปลา Horse ม้า อ่ะม้า horse
มหช
ม้า horse
กระต่าย
ตัวนี้ล่ะ
ลิง
Monkey monkey ลิง ต้อง เฮ้ย มาริโอ มาริโอ สวยอ่ะ ตัวเนี้ย ลิขสิทธิ์แท้เลยเนี่ย รวมอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย นี่ ไปเก็บไปด้วยกันเนี่ยมาริโอ เดี๋ยวพ่อจะตั้งให้ ตัวอะไรข้างใน ตัวตั้งๆสวยๆเดี๋ยวไปตั้งรวมกัน ไข่ เอกไข่ อันนี้อะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ มันถอดได้ด้วยเนี่ย
ในนี้มันมีตัวอะไรบ้าง นี่มีตัวอะไร
ไหนลูก
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ไหน
มีในนี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้
ไหนในนี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้นี่มีไข่ ก็มีนักจิ้งจอกนี่ไงมี2ตัวเลย มีชิคเก้น
ชิคเก้น
ลูกไก่
ลูกไก่เหมือนกัน
ใช่ มาริโอเก็บให้หมด โปเกมอน
โปเกมอน
โปเกมอน <laughs>